สุขภาพดีรับหน้าฝน เกร็ดสุขภาพดีสำหรับทุกวัย ฤดูฝนมีทั้งความชุ่มฉ่ำและโรคภัยแฝงหากเราเรียนรู้ดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม ในแต่ละช่วงวัยก็สามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรง และมีความสุข เด็กๆชอบเล่นน้ำฝน แต่ควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจเสี่ยงเป็นไข้หวัดหรือเจ็บคอได้ ถ้าเปียกฝนควรรีบอาบน้ำ และเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อป้องกันหวัดและไข้หวัดใหญ่ ช่วงฝนตกพื้นลื่นควรเลือกรองเท้ากันลื่นลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ พกร่มติดตัวเสมอเพื่อ หลีกเลี่ยงเปียกฝน และไม่เสียสุขภาพ ในวันทำงาน ฤดูฝนควรกินอาหารร้อนสะอาดลดเสี่ยงท้องเสีย ผู้สูงอายุควรระวัง การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิห่มผ้าให้อุ่นก่อนนอน ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนกินอาหารและหลังสัมผัสสิ่งสกปรกป้องกันโรคติดต่อ ฉีดวัคซีนช่วยเสริมภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะในฤดูที่มีโรคระบาดเช่นไข้หวัดใหญ่ การดูแลสุขภาพในฤดูฝน เป็นเรื่องของทุกคนทุกวัยเพียงปรับพฤติกรรมเล็กน้อย ก็ช่วยให้ปลอดภัย และมีความสุขได้